5 4 3ตัดเข้าสกู๊ปข่าวค่ะ
ทันทุกเรื่อง
ทันทุกเหตุการณ์
ไปกับม้าน้อยเกาะข่าว
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ใช่ไหมต่อไปเป็นรายงานข่าวจากดาวเทียมหนุ่มปล่อยปลา
หนุ่มไม่ใช่นม
ฮะ
หนุ่ม
หนุ่มปล่อยปลา ก็ หนุ่มปล่อยปลาสัตว์เลี้ยงแสนรักคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่มีสู่
พอเพิ่มได้ วินาทีใจสลายเห็นภาพสยดสยอง
คลิป 81 ล้านวิวหนุ่มปล่อยปลา
โอ้โห ไปเอาของเราอีก
และเตรียม
ซ้ำอ่ะ
เอาลืมค่ะ
โทษครับ ก็เราไม่ได้ตัดกันมา ก็เราไม่ได้ตัดกันมาครับ ไป แอปพลิเคชันชื่อว่านายสมยศใช่ป่าวะเนี่ยภาษาอังกฤษไลอีฟอิงฟ็อกซิ่งอ่านเก่งเก่งเลยโพสต์คลิปวิดีโอขณะตัดสินใจปล่อยปลาชื่อว่า บับเบิ้ลสัตว์บับเบิ้ลสัตว์ แต่รักคืนสู่ธรรมชาติ เพราะ โหลปลานี้เริ่มเล็กเกินไป
สัตว์เลี้ยงแสนรักคืนสู่ธรรมชาติ
เฮ้ย ขอโทษนะครับนี่เป็นรายงานสดนะครับ
ไม่มาดูผิด
นี่
สำหรับโดยไม่คาดคิดทันทีที่ปล่อยปลาลงแม่น้ำ ดับเบิล ก็คือ เพลินๆกับอิสรภาพได้ไม่ถึง3 วินาทีก็ถูกปลาตัวใหญ่ กลืนลงคอไปเลยทำให้ชายหนุ่มที่เป็นเจ้าของมันถึงกับใจสลายและเครียดร้องไห้ออกมา
กรี๊ด
กรีดกับฉากที่น่าสยดสยองซึ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของตัวเองไม่อยากเชื่อว่าเลยว่าบันเบิลจะหายไป
เดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะครับ
She outgrew her aquarium, so we're gonna put her in her new home.
โอ้เอาไปเลย
See you, Bubbles. Oh, oh my god. Oh, no!
เพราะฉะนั้นการปล่อยปลาเราต้องดูด้วยนะคะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไปปล่อยปล่อยปล่อยไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เราต้องดูว่าเราต้องปล่อยให้เขาปลอดภัย
ต้องค่อยๆถนอมเขา
ใช่ นึกจะปล่อยก็ปล่อยแม่น้ำกว้างๆเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะมีอย่างปล่อยเต่าเนี่ย
ใช่
เราก็ต้องดูว่าน้ำลึกเต่าอยู่ไม่ได้ อย่างปล่อยปลาอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้นะน้ำข้นๆคึกๆเนี่ยไม่ได้เลย ต้องน้ำใสๆ
เราก็แสดงความคิดเห็นไปนะครับ ว่าจะให้ทำยังไงกับปลาตัวนี้ จะปล่อยในทะเลเมดิเตอร์เรเนียม หรือจะมาปล่อยที่แม่น้ำเจ้าพระยาก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับวันนี้คุณสุนีใช่ไหม
สุนีกับคุณสำเนียงจะลาไปก่อนนะคะ
กับคุณสำเนียง ก็ลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะม้าน้อยเกาะข่าว
ม้าน้อยเกาะข่าว